เก็บผักหมพี่น้อง อันนี้นะแม่นว่าผักหมบ้านเฮาอันนี้นะ
ผักหอมรัสเซียวะ
ผักหมรัสเซีย แห้งแล้งขนาดเลย มันก็สิเป็นตากินแล้ววะนี่นะ
จากมันแก่แล้วบ่
ป้ากินได้เด้นี่นะมีมดตอมอยู่นี่ เอาเด็ดเอาเด็ดเอา ปวด เก็บผักป่าหากินตามดอนตามไฮ่ตามนา
เก็บไปใส่เส้น
อยู่บ้านเฮาก็แนวนี้เด้ เก็บผักแนวนี้เด้
คือสิแซ่บอยู่แต่
เก็บผักหากินอาหารแลง ชีวิตในรัสเซีย ก็เห็นเพิ่นเก็บกินอยู่ได้นี่นะ โอ้ อยู่พุ้นเด้ ข้างหน้าพุ้นเด้ก็หลายเด้ เอา เอา นี่
แซ่บอยู่เด้ คือผักหอมบ้านเฮานี่
แต่หากกินหลายมันอืดท้องเขานี่นะ
กินนี่แหละอืดท้อง
มันอืดท้อง โอ้ เด้ ตัวงามๆ กับข้างหน้า โอ้ เด้ ต้นใหญ่ๆ
อยากถ่ายวะ
เอา เก็บเอา เก็บผักหอมได้ เก็บผักอื่นได้ ผักกาดก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกาดอยู่พี้ก็ได้ ผักกาดกับผักอันสีล้อมหมดละ ยังแต่ผักหอมกับผัก
แก่หมดละ
ฟันสิงโต ผักอันนั้นนะ บ่ออกดอกหวะ
แก่เลยนี่
เด้ ข้างหน้าเด้ ดิ มีต้นผักกาดเด้นะ เด้ เก็บเอา เก็บเอา โอ้ เด้ ต้นผักกาดเด้นี่นะ
บ่อาจสิน้ำ
บ่ผักกาดละ บ่ผักกาดอันนี้ มื้อนั้นก็ยังแกงกินละ ผักกาด ผักกาดแท้ มึงดมเบิ่งได้ไหม ซิวๆ คือผักกาดเนี่ย ผักกาด มื้อนั้นกูเอาไปแกงใส่ซี้นหมูกับตัวนี้ คักเลย เอาหลายๆ แนวซุปก็ได้ หลายๆ อย่าง คักๆ โลด นี่ เด้ นี่ดอกผักกาดเลย เอาเด็ดเอาไหม นี่แหละ ไปไว้ เอาผักอันนั้นต่อ ผักฟันสิงโตนะ นี่ เอาเก็บหลายๆ อัน เออ ผักอีหยังอันนี้
บ่ฮู้เลย
ผักซีตินะ เอามึงดู เอาดู
หอมอยู่
หอมอยู่นะ หอม เก็บเอา นี่ อันนั้นในต้นอีหยัง
อันนี้
โอ้ มันเป็นหนามเด้อันนั้นน่ะ
กินบ่ได้ ไปให้ควายกิน
นี่ นี่ ป้า ชีก็มีเลย พ่องามเนาะ ผักขมเนาะ
ใส่ตัวมี
ต้มมี่มาลวกใส่กับแจ่วกับต้มไก่ก็บ่คักแล้วเด้นี่นะ
ป่นปลาเนาะ
ป่นปลาแม่ โอ้
โอ้ มื้อแลงป่นปลาก่อน
ป่นปลา ເອົາເກັບ ເກັບ ຊີວິດຕ່າງແດນ ເກັບຜັກ. ປ້າ ຮອຍຫຍັງ ຮອຍຕົວໜູອະ. ລອງຜັກໃໝ່ໆ
ກັບບໍ່ໄດ້ ເປັນໜາມ.
ຄືຜັກອັນຫອມເປເນາະ. ເດັດເອົາໄໝ?
ໜາມ.
<laughs> ມີໜາມເນາະ. ບ້ານເຮົາແມ່ນປູກຜັກແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຄມແມ່ນ້ຳຊິ ເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນແລ້ວເດ້ນີ້ ຢູ່ລາວບ້ານເຮົາແນວນີ້. ຜັກກາດອອກດອກພີ່ນ້ອງ ແຄມແມ່ນ້ຳ. ໂອ້ ມາເຈີດົງຜັກກາດພີ່ນ້ອງ ເກັບຜັກກາດມື້ນີ້ນະ ອາຫານແລງ. ເອົາ ເກັບ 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 ເກັບ.
ຜັກກາດເກັບ ແຕ່ຢ່າໃຫ້ມັນດາດ.
ຢ່າໃຫ້ຕົ້ນອັນບົ້ງຫານດາດເດີ.
ມັນດາດແລ້ວມັນມາດ ຜັກກາດ
ປ້າ ຈົນອອກດອກລະແກ່ເບິດລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍຸງຫຼາຍເນາະ.
ໂຢ ຢູ່ແປ້ນປານນີ້ຍັງມີຍຸງເນາະ. ເອົາຢູ່ເທິງພູເລີຍເດ້ມື້ນີ້ນະ ເກັບຢູ່ພູດອຍເລີຍ. ຄັກສະອອນບ້ານເພິ່ນເນາະ ຄັກເດ້ ຜັກກາດປ່າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລະຊີວິດຄົນລາວຕ່າງແດນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານເພິ່ນບໍ່ກິນ ແຕ່ເຮົາກໍກິນເນາະ. ເກັບເອົາ ເກັບເອົາ ມານຳກັນສີ່ຫ້າຄົນ. ນີ້ຕົ້ນແອມເປິ້ນນ້ອຍເດ້ຫັ້ນນະ ແຖວນັ້ນນະ.
ອັນນີ້ຫວາ?
ໂອ້ ເອີ ປ້າ ໜ້າເຮືອນເພິ່ນເນາະ ເປັນສວນດອກໄມ້ເລີຍ. ບ້ານເພິ່ນຫາກບໍ່ກິນ ຄົນລາວເຮົາກິນ ຄົນລາວເຮົາກິນ. ຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດບ້ານເພິ່ນກໍເປັນແນວນີ້ເນາະ. ວັນພະລືຫັດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແອມເປິ້ນນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມນັ້ນມາແລ້ວຊິໄດ້ແຕ່ງເກືອມາກິນເດ້. ເອົາເຫຼືອນັ້ນເຮົາກໍເອົາໄປຕຳກໍໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນະ ໝາກແອມເປິ້ນນ້ອຍນີ້ ບ້ານເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຫວງໄດ້ຫ້າມດອກ ເອົາໄປກິນໂລດ. ນີ້ລະບັນຍາກາດບ້ານເພິ່ນ ຖືວ່າເປັນຜັກກາດເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກກາດເດ້. ແຕ່ຫາກແກ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໃດອ່ອນເຮົາກໍເອົາ. ມັນກໍໝົດລະດູຜັກລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕນີ້ກໍຊິຮອດລະດູຝົນຊິມາແລ້ວເດ້. ລະດູຝົນມາແລ້ວກໍແມ່ນລະດູເຫັດລະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຣັດເຊຍນະ. ເຫັດບ້ານເພິ່ນແຮງມີຫຼາຍຊະນິດແຮງພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍລະດູເຫັດນີ້ແມ່ນເຮົາເຂົ້າໄປໃນປ່ານີ້ ໂອ້ ເຫັດຫຼາຍຊະນິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເຮົາກໍກິນຕັ້ງແຕ່ຊະນິດທີ່ເຮົາເຄີຍໄດ້ກິນ ໂຕທີ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ເຮົາກໍບໍ່ກ້າກິນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ເຫັດຖືວ່າມີຫຼາຍຊະນິດ ເຮົາກິນໄດ້ກໍມີແຕ່ສ່ວນຫຼາຍກໍເປັນເຫັດເຜິ້ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນະ ຜັກອັນຫຍັງເກາະ ຜັກຫຍັງເກາະ ຜັກສ້ຽນຝຣັ່ງ ແຕ່ເຮົາເອີ້ນນີ້ແມ່ນຜັກບົ້ງຫານນີ້ນະ. ເຈັບບໍ່ເຈັບນີ້ ປັກກະບຶກຂຶ້ນມາເທິງພູພີ້ໄດ໋ນີ້ ມາເທິງພູ ອາກາດດີແຮງຢູ່ເທິງພີ້ນະ. ຕົວນົກຕົວໜູກໍບິນເຈີນ. ເອົາ ເກັບ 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 ສາມຄົນຫັ້ນ ຜູ້ດຽວ ຜູ້ດຽວກໍໄດ້ລະ ພໍກິນແລງລະຫັ້ນ.
ไล่ยุงเด้อ ยุงหลายเด้
แอปเปิ้ลเป็นบักหลาย
แอปเปิ้ลเป็นมากแล้ววะหั่น
แต่ว่ายังน้อย
ยังน้อยอยู่
แต่ว่าตอนนี้ใจออกแล้วไหม
ยุงเนาะ ไป บ่ได้ขึ้นภูโดนแล้วเด้นี่เนาะ ว้า อากาศดีเนาะ ลมพัดซวยๆ คักพี่น้อง เป็นทุ่งหญ้าแถวนี้ เพิ่นก็บ่ได้ตัดเด้ มันอยู่เทิงภู แล้วเพิ่นก็บ่ได้ตัด คันถ้าเป็นอยู่เดิ่นเพียงนี่เพิ่นตัด เฮาก็บ่ได้สามารถมาเก็บได้ นี่ โอ้ เบิ่งพอดีได้ธรรมชาติงามๆ เลย มื้อนี้ วิวงามๆ ของรัสเซียมื้อแลง อากาศคักๆ เพิ่นก็เฮ็ดหนทางขึ้นมาได้นี่เนาะ นี่ มันก็ตัดหญ้าให้มีคนขึ้นมานี่ โอ้ แถวนี้ก็มีเนาะ โอ้ ไปแถวชนบทเด้อคักนะ เฮือนซานบ้านช่องคัก มีผักหลายอย่าง แถวก่ายบ่อนเฮือนพักอยู่พุ้นแหละ
ไกลเฮือนพักเจ้าไปบ่
มีก๊อกน้ำบาดาล ก๊อกหยังคัก แถวเขตนอกชานเมืองบ้านเพิ่นก็ได้ เอา เมือ เมือ พอละ มันแก่ละ บ่เป็นตาได้ละ บ่เป็นตากินละ ได้น้อยหนึ่งก็เอา เอาไปลวกกินกับแจ่ว ไป เมือ